มองให้ดี มองหากล่องรับชิ้นส่วนจากคาราบาว คุณอาจจะเป็นผู้โชคดีก็เป็นได้ เพียงมองหากล่องรับชิ้นส่วนตามร้านค้าที่ร่วมรายการ จับล้านครั้งที่ 20 พุธที่ 6 สิงหาคมนี้ อย่าช้า คุณอาจเป็นเศรษฐีทองล้านคนต่อไป
ถามน้องสาวบาวแดงคนที่เพิ่งมงลงสดๆร้อนๆดีกว่า
ค่ะ
น้องเคยดูบอลบ้างไหมจ๊ะ
ดูบ้างค่ะ
แล้วรู้ไหมทำไมบอลโลกถึงไม่มีไทย
ไม่ทราบเลยค่ะทำไมเหรอคะ
อ้าวเพราะไทยอยู่ที่เจอเธออยู่ที่ใจไงล่ะจ๊ะจุ๊บจุ๊บเบเบ
อุ้ยจิกกะดิ้วทำงานแต่คุณชนะ
ฮะ
คาราบาวเนี่ยก็อยู่เคียงข้างพี่น้องคนไทยเหมือนกันค่ะอยากจะช่วยคนไทยไปต่อยอดสร้างอาชีพก็เลยเกิดกิจกรรมดีๆแบบนี้บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปี
บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปี 4คาราบาวเนี่ยเขาเป็นตัวจริงเรื่องจับจริงแจกจริงแจกมอไซค์ให้กับคนไทยไปต่อยอดสร้างอาชีพแล้วกว่า
4
1,000 คันแจกทองล้านไปพลิกชีวิตแล้ว19 คน
โอ้ดื่มทุกวันส่งฝาทุกวันที่กล่องรับฝาชิงโชคตามร้านค้าที่ร่วมรายการหรือว่าส่งที่ตู้ปนก็ได้นะคะ
ส่วนวันนี้นะครับมอไซค์ลาย Limited Edition คันที่ 1,096 จะเป็นของใครเราไปลุ้นกันเลย เมื่อพร้อมแล้วคุณกบก็ออกไปหาผู้โชคดีแล้วครับ
มา
ได้หรือยังได้หรือยังโอ้โห
โอ้ย
ทีมงานโกยสูงๆหน่อย
เอ้ ย
ได้ผู้โชคดีแล้วครับ ผู้โชคดีก็คือคุณลำพังอาสาจิตจากจังหวัดบึงกาฬ
กติกาลุ้นล้านมอไซค์300 คันง่ายๆ แค่เขียน บีบ ส่งฝาคาราบาวแดง หรือฝาคาราบาวคันโซส่งที่กล่องรับฝาชิงโชค และร้านค้าที่ร่วมรายการ 8 พฤศจิกายน 2568